สถานการณ์โควิด-19 ระลอก 3 นับเป็นการแพร่ระบาดครั้งรุนแรงทำให้บุคลากรทางการแพทย์ อาสาสมัคร และจิตอาสา ต้องทุ่มเทปฏิบัติงาน ดูแลผู้ป่วยที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นทุกวัน ในขณะที่ประชาชนต้องกักตัวที่บ้าน เพื่อลดการเดินทาง และลดการแพร่กระจายเชื้อ CPF ตระหนักถึงภารกิจอันหนักหน่วงของนักรบด่านหน้า และความทุกข์ยากของคนไทย จึงนำความเชี่ยวชาญด้านอาหารมาสนับสนุนอย่างเต็มที่ตามนโยบายประธานอาวุโสธนินทร์ เจียรวนนท์เพื่อช่วยเหลือประเทศชาติ สังคม และชุมชน ร่วมเคียงข้างคนไทยในสถานการณ์เช่นนี้ พลเรือตรีชนรงค์บุญยรัตกริน ผู้บัญชาการฐานทัพเรือกรุงเทพ พร้อมด้วยนาวาเอกหญิงผุสดีหิรัญอัตผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพคลองมอน โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า กรมแพทย์ทหารเรือ รับมอบอาหารสำเร็จรูปพร้อมทานและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพจาก CPF และข้าวตราฉัตรในโครงการ CPF ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด-19 เพื่อเติมเต็มเสบียง และแทนคำขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ พร้อมทั้งนำไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน ชาวฝั่งธนบุรี ทั้งผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง รวมทั้งผู้ที่กักตัวที่บ้าน โดยมี CEO คุณประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐจาก CPF เป็นผู้มอบ
ฐานทัพเรือกรุงเทพมีหน้าที่ในการช่วยเหลือประชาชนในย่านฝั่งธนทั้งหมดทั้ง 36 ชุมชนนะครับที่ผ่านมาก็เราได้ดำเนินการจุดนี้มาตลอดนะครับขอขอบคุณ CPF ที่ได้ส่งอาหารที่พร้อมบริโภคเข้ามาให้การสนับสนุนช่วยเหลือกำลังพลของฐานทัพเรือกรุงเทพในการที่จะบริโภคจุดนี้ต้องขอบคุณอย่างสูงนะครับเราจะต้องผ่านวิกฤตตรงนี้ไปด้วยกันได้อย่างแน่นอนครับ
นโยบายของทางเครือ CP นะครับแล้วก็ CPF นะครับก็เป็นไปตามที่ท่านอาวุโสให้ direction เอาไว้นะครับว่าเราจะต้องทำเรื่อง3ประโยชน์นะครับอันที่1เนี่ยเราต้องพยายามเข้าไปช่วยเหลือในสิ่งที่เราทำได้นะครับในประเทศมีประเด็นอะไรนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้มีวิกฤตโควิดนะครับก็เรื่องการเข้าไปช่วยเหลือประเทศช่วยเหลือสังคมหรือชุมชนที่เราอยู่อาศัยนะครับแล้วก็เชื่อว่าถ้าเราทำพวกนี้ได้ดีนะครับบริษัทเองก็สามารถทำธุรกิจในประเทศนั้นได้อย่างมั่นคง
ขณะเดียวกันที่สถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยา ซึ่งมีผู้ป่วยจิตเวช 500 คน และเปิดรองรับผู้ป่วยจิตเวชที่ติดเชื้อโควิด รักษาตัว คุณวรวิทย์เจนธนากุล รองกรรมการผู้จัดการบริหาร และคุณพนินีนันทพานิชรองกรรมการผู้จัดการอาวุโส ด้านสื่อสารองค์กรและประชาสัมพันธ์ CPF เป็นผู้แทนบริษัท ร่วมมอบอาหารคุณภาพปลอดภัยหลากหลายเมนู เพื่อแทนคำขอบคุณ ทีมแพทย์ พยาบาล และเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่เสียสละตนเองต่อสู้กับโรคร้าย โดยมีนายแพทย์ธรณินทร์กองสุข ผู้อำนวยการสถาบันรับมอบ
การดูแลผู้ป่วยจิตเวชค่อนข้างเป็นเรื่องที่ต้องเสียสละเนื่องจากผู้ป่วยจิตเวช แตกต่างจากผู้ป่วยฝ่ายกาย แพทย์พยาบาลของเราที่นี่ก็ทุ่มเทดูแลกันอย่างเต็มที่ เราได้รับความช่วยเหลือจาก CP ครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณอย่างมากนะครับ
วิกฤตโรคโควิดนั้นไม่ใช่เป็นปัญหาของใครเป็นปัญหาของชาติ เราก็มาช่วยกันผนึกกำลังเพื่อจะคลี่คลายการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างบูรณาการให้เร็วที่สุด ผมเชื่อว่าดูแล1ต่อ1เนี่ย ของสถาบันจิตเวชศาสตร์เนี่ยอาจจะหนักกว่า1ต่อ1ของบุคคลธรรมดา วันนี้ CPF ได้มามีส่วนร่วมกับบุคลากรทางแพทย์ เราเองบริษัทก็รู้สึกภูมิใจที่เราได้มาออกมาช่วยนะครับ
วิกฤตโควิดตั้งแต่ปี 2563 จนถึงปัจจุบัน CPF ไม่เคยหยุดนิ่ง ช่วยเหลือสังคมมาอย่างต่อเนื่อง มอบอาหารเพื่อบุคลากรทางการแพทย์และพี่น้องคนไทยแล้วหลายล้านแพ็ค รวมถึงน้ำดื่ม และเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพหลายล้านขวด ตลอดจนวัตถุดิบอาหารสดและเครื่องปรุงรสสำหรับนำไปปรุงอาหาร แก่โรงพยาบาลหลัก โรงพยาบาลสนาม กลุ่มเปราะบาง ศูนย์ฉีดวัคซีน จุดตรวจโควิด ศูนย์พักคอย และหน่วยงานต่างๆ มากกว่า 500 แห่งทั่วประเทศ ภายใต้โครงการ CP ร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด -19 สะท้อนความมุ่งมั่นของบริษัท ร่วมเคียงข้างคนไทย เป็นทีมประเทศไทย ก้าวผ่านวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกัน